เทคนิครักษาฝ้ากระที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ หลายๆคนอายุเกิน 35-40 เนี่ยที่ก็จะเริ่มเห็นว่ามีฝ้ากระเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดบนเนี่ยโหนกแก้มนะ บางคนเป็นจมูก บางคนเป็นบริเวณหน้าผากนะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่าวิธีการไหนดีที่สุด จริงๆผมบอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดไม่มี แต่วิธีการที่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ก่อนนะครับ วิธีที่ 1 ที่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ และเป็นวิธีแรกที่คุณหมอส่วนใหญ่นะครับ เลือกใช้คือการทายานะครับ ยาเนี่ยมันจะมีหลายตัวนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่มักจะใช้บ่อยๆ ตามคลินิกผิวหนังคลินิกความงามคือไฮโดรควิโนนนะไฮโดรควิโนนมีตั้งแต่ 1% 2% 3% 4% นะครับ ความเข้มที่เพิ่มขึ้นก็จะช่วยทำให้สามารถกดเม็ดสีผิวได้ มากขึ้นนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยไฮโดรควิโนนจะมีข้อเสียคือเวลาที่เราใช้ต่อเนื่องติดต่อกันเกิน 3 เดือนจะเกิดเส้นเลือดฝอยบนหน้า ถ้าเราไปซื้อเองหาซื้อได้ไหมเดี๋ยวนี้ตลาดมืดในออนไลน์มีเยอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียคือเราต้องระวังห้ามใช้เกิน 3 เดือน ผมอยากเตือนไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในออนไลน์มีขายเยอะมากอยู่แล้วดังนั้น ถ้าเราไปหาซื้อต้องระวังนะครับ วิธีที่2นะครับที่หลาย ๆ คนนะครับเลือกใช้นะครับ แต่อาจจะ ไม่รู้ว่ามันมีผลข้างเคียงคือการใช้เลเซอร์นะครับ ถ้าเราใช้เลเซอร์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณหมอเขาลืมบอกนะครับ ผมก็เลยบอกไว้ใครไป ทำเลเซอร์มานะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องทำเลเซอร์แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยแห้ง ให้เติมมอยเจอไรเซอร์บ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นที่คลินิกผมเนี่ยผมจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยกลับไปนะครับ ทั้งเช้าและก่อนนอนเนี่ยทามอยเจอไรเซอร์ intensive cream นะครับ ใครอยากดูตัวอย่างคลินิกผมก็ นะครับดูตามภาพนี้ได้เลยนะครับ ข้อที่3นะครับที่มีคน นะครับสอบถามกันมาเยอะมากเลย เขาเรียกว่า meso นะ meso จริงๆมันแปลว่าเข็มดังนั้นหมายความว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับที่สกัดจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปชั้นตื้นๆนะครับใต้ผิวหนังแล้วไปกระตุ้นให้เกิดการจับกินเม็ดสีผิวส่วนเกินดังนั้นการทำ meso เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะช่วยทำให้เม็ดสีผิวตรงนั้นเนี่ยได้รับการจับกินโดยเม็ดเลือดขาว แล้วก็ถูกกำจัดออกไปเร็วขึ้น วิธีที่4นะครับที่หลายคนอาจจะได้มาจากคลินิกนะครับความงามก็คือวิตามินนะครับวิตามินเนี่ยหรือบางทียานะครับจะมียาหลายตัวอาจจะมีบางทีเขาก็ใช้ผลข้างเคียงจากยาเช่นทรานซามีนเนี่ยมีผลข้างเคียงทำให้เม็ดสีผิวส่วนเกินเนี่ยลดลง บางทีเขาอาจจะให้เป็นวิตามินมาแต่คุณอาจจะไม่รู้เป็นอะไรเพราะเขาไม่ได้เขียนชื่อใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นวิตามินซีวิตามิน E วิตามิน A พวกนี้นะครับก็จะช่วยสนับสนุนในการรักษาฝ้ากระได้ วิธีที่5นะฮะคือการใช้เวชสำอางนะครับตัวเวชสำอางก็คือครีมนี่แหละที่ใส่สารเข้าไปในปริมาณเข้มข้นนะครับเพื่อช่วยทำให้ลดเม็ดสีผิวส่วนเกินเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับอย่างเช่นต้องการหน้าขาวเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้ Whitening Active Plus แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการรักษาฝ้ากระเฉพาะจุดนะครับทาติดต่อกันประมาณ 3 เดือนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะค่อยๆลดเม็ดสีผิวช้าๆนะครับโดยที่ไม่ทำให้หน้าบางลงนะครับไม่ทำให้หน้าไวต่อแสงแดดใดๆนะครับโดยใช้ระยะเวลาต่อเนื่องประมาณ 3 เดือนถึงจะเริ่มเห็นผลชัดเจนว่า ฝ้ากระในตำแหน่งนั้นเนี่ยลดลงนะครับ ถ้าใครอยากดู Whitening Active Plus สำหรับทาเพื่อทำให้หน้าขาวนะครับ ให้พิมพ์คำว่าหน้าขาว ถ้าใครก็ตามอยากดูครีมทาฝ้า Anti Melasma นะครับ ให้พิมพ์คำว่าครีมทาฝ้า ถ้าภายใน 10 นาทีแอดมินผมไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับสำหรับข้อที่ 6 ก็คือเขาเรียกว่า combination combination คือการใช้ทุกๆวิธีนะครับหลายหรือหลาย ๆ วิธีตั้งแต่ 2 วิธีขึ้นไปเนี่ยควบคู่กันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้เลเซอร์นะ ผมจะใช้ไฮโดรควิโนนนะครับ 1 เดือน แล้วผมก็จะสลับกับ anti melasma ครีม 1 เดือน และไฮโดรควิโนน1เดือนทำไมผมทำแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการที่เป็นสูตรลับส่วนตัวนะครับไฮโดรควิโนนจะออกฤทธิ์ในการลดเม็ดสีผิวส่วนเกินด้วยกลไกหนึ่ง ระหว่างที่ไฮโดรควิโนนเนี่ยยังไม่ได้สร้างผลข้างเคียงกับผิวหน้าเรานะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น anti melasma แล้วพอ anti melasma ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ร่างกายเริ่มชิน ผมก็ขยับมาเป็นไฮโดรควิโนนครับ อันนี้สำหรับคนที่เป็นฝ้ากระนะครับ ขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นฝ้ากระขนาดเล็กๆ บางๆ ผมจะแนะนำให้ใช้ anti melasma ครีมอย่างเดียวนะครับ แล้วทาต่อเนื่องติดกันอย่างน้อย 3 เดือน เพื่อให้เม็ดสีผิวลดลง หรือบางคนจะทาไปตลอดชีวิตก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเวชสำอาง มันเป็นครีมที่ไม่ได้มีอันตรายต่อผิว ไม่ทำให้ผิวบางใด ๆ นะครับ โอเคงั้นรักทุกคนนะครับ ใครชอบความรู้ในคลิปนี้นะครับ อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เป็นฝ้ากระนะครับ หรือเพื่อนที่รักสวยรักงามนะครับ สามารถแชร์ได้แล้วก็ผมขอบคุณล่วงหน้านะครับ รักทุกคนจากแคนาดาครับ สวัสดีครับ